สวัสดีครับ มารดน้ำบักม่วงนะครับ บักม่วงตอนนี้ก็รดน้ำได้นะครับ หลังจากที่ว่าช่วงดอกมันบานนะครับเฮาบ่รดน้ำนะครับ เพราะว่าดอกมันสิร่วง ให้มันจับหมากน้อยก่อนนะครับ จังค่อยรดน้ำได้นะครับ ปกติผมเฮ็ดจังซี่ประจำนะครับ เพื่อว่าป้องกันดอกร่วงนะครับ ถ้าไปหดช่วง มันจับดอกนะครับ ช่วงดอกบานนี่นะครับ นี่นะครับ บักม่วงจับหมากน้อยแล้ว ก็ให้น้ำได้นะครับ ช่วงนี้ เริ่มให้น้ำแล้ว เมื่อกี้ที่ว่าดอกมันบานนะครับ ดอกมันบานนั่นบ่ให้น้ำนะครับ เพราะว่าป้องกันการ ร่วงของดอกนะครับ ถ้าเข้าไปให้น้ำเลยก่อนมันจะเป็นหมากมันก็ร่วงนะครับ ช่วงนี้ก็ให้น้ำได้ครับ เป็นน้ำสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ผมล็อกสปริงเกอร์ไว้ครับ เพราะว่าบ่ให้สปริงเกอร์มันหมุนนะครับก็มือจับปิดล็อกเลยนะครับบ่ได้ มีขั้นตอนอย่างมากมายนะครับ ถ้ามันปล่อยมันหมุนมันก็สิสะออกมาทางพี่นะครับน้ำมันก็สิเลอะหรือว่าหญ้าเกิดมากกว่านะครับมะม่วงกำลังออกจับหมากหลายนะครับ ตัวนี้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ นี่ประมาณ3เซน4เซนแล้ว นะครับ ว่าน้ำดอกไม้ดกแล้ว แก้วขมิ้นดกก้อนะครับ ส่วนมหาชนกนะครับ มหาชนก เพิ่งจะถอดดอกนะครับ เป็นช่อดอกตะเปาะน้อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับถอดดอกน้อยๆ พูนครับข้างบนนั้น นี่นะครับ เพิ่งถอดดอกอันนี้มหาชนกนะครับ ส่วนแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนี่เป็นหมากยางดกเลยนะครับ ว่าน้ำสีทองดกแล้วแก้วขมิ้นยังดกก้ออีกนะครับ แก้วขมิ้นนี่ปกติออกลูกเป็นพวงนะครับ เป็นพวงเป็นพวง พวงดกดกกับ7หมาก8หมากนะครับบ่เป็นพวงละลูก2ลูกนะครับ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับ มันสิได้ลูกละ6 7 8ต่อพวงเลยก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มาเปิดน้ำใส่มันนะครับ ดูครับ นี่มันเป็นพวงสวยงามเลย เดี๋ยวมันสลัดลูกมันเองนะครับ ดกๆยังสิ บางที่ลูก มันสีสมบูรณ์บ่ซ้ำกันแค่เขาเอามือมาจับกิ่งมันจับงามันเขาเขย่าแน่นิดน้อยมันก็โลนทิ่มแล้วนะครับ พวกที่มันบ่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเขาบ่เขย่าบ่ซันเดี๋ยวมันก็สลัดของมันเองนะครับ อันนี้ให้น้ำครับ ต้นพุนกระดกนะครับ อันนี้แก้วขมิ้นนะครับ เป็นบักม่วงกินดิบนะครับ ที่พ่อค้าแม่ขายมักเสียเอาไปย่ำ นะครับ ย่ำสู่ ท่านผู้ชมสู่พี่น้องกินนะครับ บักม่วงประเภทแก้วขมิ้นนะครับ3ฤดูครับผม ส่วนต้นพูนเป็น น้ำดอกไม้เบอร์ซีนะครับ นี่นะครับน้ำดอกไม้เบอร์ซี งากองดินนะครับ ถ้ามันเป็นหมากย่ำในนี่ได้เอาไม้มะค้ำขึ้นนะครับ นี่ครับจับหมากหน่อยแล้วน้ำดอกไม้เบอร์ซี เป็น สายพันธุ์บักม่วงที่ส่วนตัวผมชอบนะครับน้ำดอกไม้เบอร์ซีชอบในรสชาติของมันนะครับ นี่ต้นหนึ่งนะครับ มาเบิ่งการจับหมากของมัน จับหมากห่างๆนะครับ ตอนเป็นดอกนี่ดกอากลากนะครับ ดอก แต่ว่าเวลาจับหมากจับ กระล้อมกระแลมนะครับน้ำดอกไม้เบอร์ซี หอมหวานนะครับ โดยส่วนตัวของผมแล้ว ชอบน้ำดอกไม้เบอร์ซีนี่อันดับหนึ่งนะครับ ส่วนทางพุ่นก็เป็นเขียวเสวยนะครับ เขียวเสวยตัวนี้ยังบ่ทันได้ จับหมากนะครับเพิ่งจะเป็นช่อดอกกระป้อขึ้นหน่อยๆนะครับ นี่เขียวเสวยเขียวเสวยก็มีน้ำกันอยู่5-6ต้นนะครับ ในสวนนี้ ส่วนต้นนี้ก็เป็น น้ำดอกไม้สีทองนะครับ ต้นน้อยๆแน่ๆก็หลายนะครับทั้งพุ่น เป็นขนุนลำไยผสมกัน หลายๆอันหลายๆอย่างนะครับ เป็นโชคอนันต์ก็มีนะครับ จังโชคอนันต์ทั้งพี่สีแห้งแล้งก็ทั้งพูดนะครับ เพราะมันยังบ่ทันได้ออกดอกเลยบ่ต้องการให้มัน บ่ทันได้ให้น้ำให้มันนะครับ ส่วนต้นนี้เป็นบักม่วงเขียวใหญ่นะครับ บ้านเฮาเอิ้นบักม่วงอีเขียวใหญ่นะครับเพิ่งจะถอดดอกนะครับ ถอดดอกน้อยๆนะครับอันนี้ยังบ่ทันได้ให้น้ำนะครับ รูปทรงของต้นบักม่วงเขียวใหญ่นี่เป็นรูปทรง ยืดนะครับบ่แม่นเตี้ยคือหมู่ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เวลากิ่งมันปงมันก็ปงแบบยืดขึ้นลักษณะ90องศานะครับบ่ แต่งยามใดก็บ่ไปทางข้างจักเทื่อนะครับ มันเลยแบบออกทรงสูงๆแน่นะครับอีเขียวใหญ่นี่ นะครับออกดอกตะเปาะตะแปะนะครับ ก็พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวช่วงที่มันพอห่อลูกห่อผลแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาชมตอนห่อนะครับ สวนนี้ก็เป็นสวนผลไม้ผสมผสานนะครับบ่ว่าสิเป็นลำไยนะครับ ที่ต้นยังเล็กอยู่นะครับยังบ่ทันได้หลายนะครับเวลามันออกผล นะครับแล้วก็เป็นสวนลิ้นจี่นะครับลิ้นจี่ก็ยังบ่ทันได้ออกดอกออกผลนะครับ ปกติช่วง 2-3 ปีที่แล้วนี่ก็ออกดอกออกผลจับหมากให้ได้เห็นหมากน้อยแล้วนะครับช่วงนี้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันได้ออกดอกเลยนะครับบ่รู้ว่ามันสิ เป็นผลอีหยังกับดินฟ้าอากาศบ่นะครับตอนนี้ก็มาเบิ่งบักม่วงแทนนะครับ ในสวนนี่ก็สวนเล็กๆนะครับผสมผสานด้วย ผลไม้หลากไม้หลายๆชนิดทั้งได้ผลผลิตแล้วและยังบ่ทันได้ผลผลิตนะครับเดี๋ยวถ้าช่วงใดที่มันพอห่อลูกห่อผลแล้วเดี๋ยวสิพาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับมาชมสวน เกษตรผสมนี่ไหมนะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อที่เบิ่งคลิปนี้มาจนจบนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเพื่อว่าโอกาสหน้าสิได้พาท่านผู้ชมมาชมสวนนี่ก็สิได้เห็นไปพร้อมๆกันขอบคุณหลายๆนะครับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับผม